One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่า ราศีกรกฎที่มีคู่แล้วความรักในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมค่ะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรนะ เพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น รวมแบบกว้างๆด้วยนะคะ แล้วก็พลังงานระหว่างคุณกับคู่ของคุณอาจจะสลับกันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ คลิปนี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ มาดูความรักของราศีกรกฎกันนะคะ ราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะไพ่บอกแบบนี้นะ คนที่มีคู่แล้วความรักนะคะ ราศีกรกฎ ไพ่บอกว่าคุณมีความสุขมาก ตัวตนของคุณในเดือนกุมภาพันธ์คุณมีความสุข ความรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุข เพราะว่ามันเป็น The Star The Star เนี่ยพลังของไพ่เนี่ยค่อนข้างสูง 80-100% คือความสุข ความสุขของคุณไม่ใช่สิ่งที่หวือหวา แต่ว่ามันเป็นความสุขที่เรียบง่าย แค่อยู่บ้านด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน หรือทำอะไรก็ตามเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นความสุขที่สงบสุขนะคะ ยินดีด้วยดีใจด้วย คือความสงบสุขและความสุขเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเนี่ยนะคะอ่ะมานอกจากนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกันด้วยนะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Star คือคนรักให้ความสำคัญซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะมีงานเยอะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับงานมากกว่า แต่ว่าก็มีบางเรื่องเหมือนกันค่ะ ที่ พูดออกมาตรงๆมีการขอหรือพูดออกมาตรงๆเพื่อให้แก้ไขปรับปรุงตัวนะคะ นอกจากความสุขแล้วเนี่ยมีเล็กๆน้อยๆเองไม่ถือว่าทะเลาะกันนะ เพราะเป็นไปในลักษณะที่ว่า ขอให้ทำอะไรหรือขอให้แก้ไขอะไรบางอย่าง แต่ว่าพูดด้วยอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดเล็กๆเด็ดขาดหน่อยๆ เรียกว่าขอไหมหรือว่าเรียกว่าสั่ง <laughs> มันก้ำกึ่งระหว่างนี้แหละ ขอให้ปรับปรุงตัวนะ แต่ว่าไม่ปรับไม่ได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ ไพ่บทสรุปยังดีอยู่ค่ะ เป็นไพ่10ถ้วย เอ้ย เป็นไพ่9ถ้วยนะ ไพ่9ถ้วยแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะ ถ้าในเรื่องของความรักแปลว่าเป็นไปในทางที่สะดวกสบายอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกัน หมายความว่าเขากับคุณเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะ แล้วก็ต่างคนต่างที่จะเอื้ออำนวยเรื่องความสะดวกให้กันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้ง The Star มีทั้ง9ถ้วยนะคะ นอกจากบางเรื่องที่ขอให้ปรับปรุงแล้วดูชีวิตคู่ความรักของราศีกรกฎคือมีความสุขมากนะคะ แล้วก็เรื่องทางเพศอาจจะเด่นชัดนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่มีความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้นมานะคะ โอเค 18 บวกเล็กน้อย โอเคนะคะ มาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของราศีกรกฎอะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คู่ของราศีกรกฎเขาคิดอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงความจริงใจ เขารู้สึกถึงความอบอุ่น เขารู้สึกได้ถึงความรักอันบริสุทธิ์ ความรักจริงๆในเดือนนี้มันเกิดขึ้น เขารู้สึกว่านี่แหละคือคนรักที่ดีที่สุด เป็นความรักจริงๆแบบบริสุทธิ์นะคะ แถมมี The Lover ด้วย 2 ใบนี้คือดีมากในเรื่องของความรัก แล้วอยู่ในความรู้สึกของคู่ของราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกแล้วว่าเนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักจริงๆ อบอวลไปด้วยความสุข มันคือความรักที่บริสุทธิ์สำหรับเขา มันคือความจริงใจ ความรักแท้ๆที่ไม่มีอย่างอื่นมาแอบแฝง ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะของการที่ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่เขามั่นใจค่ะว่าเขายังจะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณไปอีกยาวนาน และที่สำคัญค่ะ บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ทำงานเยอะแหละจากไพ่ที่ขึ้นมา ชุดแรก อาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวบ้าง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเขารู้สึกได้ถึงความรักอันบริสุทธิ์แล้วนะคะ ความรักความจริงใจโอเคเลยอะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ราศีกรกฎคือคู่รักคุณคิดดีมากๆ รู้สึกดีมากๆเกี่ยวกับความรัก งั้นมาดูว่าตัวคุณเองล่ะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะ ขึ้นไพ่ตรงนี้ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณก็รู้สึกถึงความรักความจริงใจเกี่ยวกับความรักเหมือนกันขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่บทสรุปที่เป็น 10 ถ้วยดีมาก 10 ถ้วยกับ The Lover นี่ใกล้เคียงกันมาก The Lover มันคือแบบความชุ่มชื่นหัวใจเกี่ยวกับความรัก แต่ 10 ถ้วยมันคือนี่แหละคือครอบครัวที่ฉันต้องการ นี่แหละคือความรักในแบบที่เป็นครอบครัว ที่อบอุ่นมากๆนะ ราศีกรกฎก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงบ่อย อารมณ์หงุดหงิดง่าย ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกับใครมาพูดผิดหูนิดนึงก็จะแบบขึ้นอะขึ้นนิดนึงเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นิดนึง แต่ว่ามันก็ลงเร็วอะนะแล้วก็มีเรื่อง รู้สึกเศร้าๆเสียใจอึมครึมอยู่ในใจของตัวเองอะคือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เศร้าเองหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับความรักเลยก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดมันเป็น Wheel of Fortune มันคือ เหมือนกับโชคชะตา มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถจะทำให้คุณควบคุมสถานการณ์อะไรได้เลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์ของคุณน่าจะปรวนแปร เพราะว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้ มันอาจจะเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆ เพราะว่าความรักอ่ะคุณรู้สึกดี มันคือดีมาก แต่ว่าความรู้สึกของอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์เสียใจเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เลย ไพ่ใบนี้มาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรม มันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือดวงของคุณที่เป็นแบบนี้ ช่วงนี้คุณหงุดหงิดเองโดยที่ไม่มีสาเหตุ อยู่ๆก็รู้สึกเศร้าโดยไม่มีสาเหตุทั้งๆที่ มันรู้สึก ดีกับชีวิตมากๆ แต่ลึกๆในใจยังเศร้าอยู่ ประมาณนี้นะ เอาเถอะมันเกิดขึ้นได้นะคะ เราอาจจะมีปัญหาอย่างอื่น หรือสิ่งอื่นๆ เรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่ความรักก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ในความรู้สึกของเรา แล้วเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนาะ ราศีกรกฎ แต่เรื่องความรักดีแน่นอนค่ะ โอเค งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้ ไพ่จะแนะนำว่าราศีกรกฎควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะว่าราศีกรกฎค่ะ ไพ่บอกว่าคุณยังคงเปิดโอกาสให้กันและกัน ที่จะปรับปรุงตัวแก้ไขอยู่เสมอ เพราะคุณรู้แล้วแหละว่าคุณจะคบกันและสานความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ให้ดีขึ้นมากๆ คุณรู้สึกได้ถึงการดูแลเอาใจใส่ ถ้าเป็นผู้ชายที่เจอผู้หญิงก็จะรู้สึกได้ว่านี่คือแม่ของลูก นี่คือผู้หญิงที่จะเข้ามาดูแลชีวิตเราได้ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ แล้วคุณยังรู้สึกอยากจะติดต่อเขาเยอะๆ ถึงแม้ว่าความลังเลจะเกิดขึ้นบ้าง แต่คุณก็มั่นใจแน่ๆว่ามันจะผ่านไปได้และยังให้โอกาสการแก้ไขในความลังเลนี้อยู่เสมอนะคะ สำหรับคู่ที่ยังไม่ได้คบกันแบบจริงจังอะต่อให้ยังไม่ได้เหมือนกับคบกันจริงจังมากนัก คือยังไม่ถึงขนาดมั่นคง อาจจะมีความลังเลอยู่เนี่ย บอกได้เลยว่าถึงแม้จะลังเลอะ ทั้งคู่ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากไปต่อแน่นอน ยังอยากแบบไปให้มากกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ดูจะสดใสนะคะสำหรับราศีกรกฎ ดูเป็นความรักที่อบอุ่นและไปต่ออย่างแน่นอน ไม่มีปัญหาอะไรมากเลย เพราะต่างฝ่ายต่างยังให้โอกาสกันในการปรับปรุงตัวและแก้ไขข้อเสียของตัวเองนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ